โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าอันสดใสของวันถัดไปนะครับ วันนี้ครับอยู่กับเกม Grounded นะครับ เป็น EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ซึ่งใน part นี้เนี่ย ผมจะมาเล่นต่อนะครับจาก part ที่แล้วนะครับ ซึ่งใน part ที่แล้วเนี่ยผมตั้งใจว่าผมเนี่ยจะเข้าไปในส่วนของเจ้าพื้นที่ของแก๊สนะครับ ซึ่งมีอะไรที่แบบรมควันเยอะมากนะสิ่งที่ต้องเตรียมไปนะครับ ก็จะมีแบบ พวกหน้ากากนะครับ ที่จะต้องเตรียมไปนะ เดี๋ยวเราไปเอาหน้ากากที่อยู่ในบ้านกันเลยนะครับ โดดสิโอเค ตามนี้นะครับผมหน้ากากผมใส่ไว้ในลังนี้นะครับ มีทั้งหมด3อันพอดีเลยนะ มันต้องอย่างนี้สิ โอเค แล้วก็เอา ant part นะครับเอาไปไว้เอาพวกนี้ไปไว้ก่อน ตอนนี้เราไม่ต้องการนะครับ นี่เอาใยแมงมุมมาปั่นตรงนี้เลยแกน ซาติดตัวมา โอเคก่อนอื่นก่อนใดนะฮะเราก็ต้องซ่อมเกราะด้วยเช่นกันนะฮะ repair อ้าว ขาดเบอร์รี่ ไม่เป็นไรงั้นผมไม่ขออนุญาตซ่อมละกันนะฮะ สิ่งที่เราต้องเอาไปนะต้องดูก่อนหน้ากากมาแล้ว แล้วก็อาหารนะขอกินอาหารกัน โอเคน่าจะเต็มแล้วข้างบนนะแล้วก็น้ำ
That tastes really good.
โอเคน้ำ หมดแล้วเราก็จะเอาไปเติมตรงนี้นะครับผม ซึ่ง เราห่างหายกับเกมนี้มานานมากนะฮะ <laughs> โอเค เราต้องเอาอะไรไปอีกเนี่ย น่าจะมีแค่นี้นะครับที่เราต้องเอาไปโอเคเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทำการวิ่งมาถึงทางเข้าเมืองของแก๊สแล้วนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะ บริเวณตรงนั้นเห็นไหมตรงโขดหินนะมันจะเป็นพื้นที่แก๊สทั้งหมดเลยเว้ย ซึ่งเรานะครับก็ต้องใส่หน้ากาก ใส่เลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปนะฮะ โอเคเฮ้ย จะหมดโอเค <laughs> คืออันนั้นมันจะหมดพอดีไงที่กระโดดลงมา ซึ่งเราต้องหาอันใหม่ทันแล้วอ่ะดูดิแบบข้างในนี้แบบอันตรายมากนะขอเป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับผม มีอะไรเนี่ย เฮ้ยเห็บติดเชื้อ มา ตีสองทีตายฮะปกติเห็บครั้งเดียวนะฮะตีทีเดียวตายนะ แต่เห็บไอ้นี่แม่งตีสองทีนะ อุ้ยเปลือง stamina มากเลยอุ้ย เฮ้ยมันยิงกระสุนได้ด้วยท่านผู้ชมฮะอุ้ยโดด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  เอาเรื่องนะ หมดอย่างวะ <laughs> แต่ว่าหน้ากากของเรานะครับก็ลดไปเรื่อยๆนะฮะ รู้สึกว่าในเมืองแกลสเนี่ยมันจะทำลายเกราะของเราด้วยนะมันนะเดี๋ยวเราโดนลงไปข้างล่างนะมันกำลังตามเรามาอยู่ไอ้บ้าตรงนี้นะครับ เฮ้ยมีค่าพลังงานขึ้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ทุบไม่ได้ครับเหมือนจะเป็นอุ้ยเป็นตัวระเบิด อุ้ย ซึ่ง เป็นสิ่งที่สวยงามมากครับท่านผู้ชม <laughs> คือเจอระเบิดกูตายอยู่แล้วอะไรครับเนี่ยแล้วก็มีตัวบักนะฮะตรงนี้เก็บได้หรือเปล่าได้ไหม มีส่วนนี้ครับเก็บได้ฮะเป็นในส่วนของ Fungal Growth นะฮะ อ่านถูกเปล่าวะ <laughs> อ่านไปงั้นแน่แต่มันออกเสียงคล้ายๆกันนะ แล้วก็มีแมงเจ้าน้องแว้นนะฮะมาตายอยู่ตรงนี้ด้วย มีตัวอะไรอ้าวเจอแลบครับท่านผู้ชม เข้าดูในแลบก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยนหน้ากากนะครับมันรู้สึกว่าจะหมดละ โอเค เข้าต่อเลยนะฮะ ว้าวดูในแลบตรงนี้สิมีเจ้าแมงตัวระเบิดที่เรานะฮะที่มาระเบิดใส่เราเมื่อกี้นะดูลูกกระตามันดิ <laughs> ลูกกระตาแม่งแบบกำลังมึนงงนะสูดดมแก๊สเข้าไปมากนะไอเด็กติดยานะ เฮ้ยมันจะมืดไหมเนี่ย ผมไม่ได้เอาไอ้นี่มาว่ะทอสนะฮะ นี่มีค่าพลังงานครับท่านผู้ชม แต่เอามันยังไงวะ ออกไปทางไงวะเนี่ย ข้างบนเหรอไม่ได้อะผมเอ้ยหุ่นยนต์ เจ้าหุ่นยนต์นี่มันมีทั้งสองตัวเหรอ โอ้โห ขอเปิดก่อนได้เปรียบแล้วกันอะ เอ้ยไม่ตาย ยา อุ้ย อ้าว ชิบหาย เจ้าเทสอย่ามาลุมกูอย่าทำกู เอื้อ เอื้อเอื้อโอ้โหตีนัดเดียวได้หุ่นยนต์ทั้งสองตัวอุ้ย <laughs> เราต้องเก็บหุ่นยนต์นะฮะพวกนี้ก็คือค่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็แมงพวกนี้ด้วยเก็บให้หมดเลย มันมาอีกแล้ว มาสิคะ เจ้าตุ๊ดซี่ เฮ้ยเอ้ยหุ่นยนต์อีกแล้ว อย่าทำหนูอย่าทำหนูสิทางนี้ไปได้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าเรานะฮะจะเข้าไปทางนู้นก่อนละกัน เหมือนจะมีค่าพลังงานลูกใหญ่รอเราอยู่ รู้สึกว่าเรานะฮะต้องใช้ โอ้ ยังมีอยู่ฮะขอ ว้า โอ้โห ว้าโอ้โห my god เกือบตาย อุ้ยมีชิ้นส่วนไหนเก็บได้มั้งฮะโอ้โหเยอะมากคือมันบั๊กกันอยู่แล้วแบบ กูไม่รู้เว้ยบ้า เดี๋ยวดูกันนะฮะเดี๋ยวหลงทางเข้า รู้สึกว่าพลังงานแท่นใหญ่นะจะอยู่แถวนี้นะ นี่ไง มันต้องได้500วิทยาศาสตร์อ้าว ขอเก็บเรียบร้อยครับได้มา500จริงๆด้วยฮะ วิแต่ว่าเกราะของเราใกล้จะพังแล้วท่านผู้ชม <laughs> แม่งเอ้ย คือแบบแป๊บเดียวเองนะ ทางตรงนี้เหรอ ดูเหมือนว่าเราจะยังไม่ไปแล้วแกนนะฮะ มันต้องใช้ที่ดำน้ำด้วยนะ เราไม่ไหวนั่นเอง <laughs> มีตรงไหนอีก มีค่าพลังงานแถวนี้เหรอ เนี่ยแถวนี้แถวนี้ เสียงอยู่ข้างบนน่ะ น่าจะ ไปแถวไหนเอ่ย ตรงไหนวะ ตันเออมีทางไปตรงนี้ฮะ เฮ้ย ตรงนี้คือทางล่วงอะ มีห้องเชื่อมต่อว่ะ ที่นี่คือห้องอะไรกันอะ มีระเบิดด้วยอะ มีอะไรให้ข้าเจ้าอีกไหม อ๋อ มี snack bar ครับ เก็บให้หมด <laughs> อุ้ยของดี ระเบิดแบบไม่ต้องคราฟนะ มี3ลูก คือเอาเก็บไว้ดีกว่าเผื่อเราได้เอาไปแบบกำจัดแมลงมุมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมีอะไรตรงไหนอีกไหมเนี่ย ตรงนี้ไม่น่าจะไปได้ละ มีตรงไหนอีกหรือเปล่า มีการ์ด มีชิปอะไรหรือเปล่า ไม่มี รู้สึกว่ามันจะมีแท่นพลังงานอยู่แถวเนี้ยนะ เนี่ยมันมีพลังงานดังๆอยู่นะ แล้วมันจะออกไปยังไงเอ่ย เนี่ยมันดังอยู่นะ นี่ฮะ ผมเห็นแสงสะท้อนสีม่วงรู้สึกมันจะอยู่ตรงนี้ หรือว่าเราต้องออกไปทางนี้ก่อนวะ น่าจะใช่ฮะ ตรงนี้ถูกปิดไปด้วยหินวะ ทุบได้ไหม ไม่ได้ฮะ หรือว่าเราต้องเดินเรียบๆมาวะ เฮ้ยไปได้นี่ว่าท่านผู้ชม นี่ไงทางขึ้นอีกทางนึง เฮ้ย นึกว่าเราต้องดำน้ำ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย เราต้องหาข้อมูลนะฮะ นี่เราเจอการ์ดอะไรด้วย การ์ดใหม่ครับ บัคชิปใหม่นะครับผม ตรงไหนอีกเนี่ย ห้องนี้เป็นห้องแบตเตอรี่ครับ ถ้าเราไปทางนี้แล้ว อ๋อ นี่ไง ไอ้พลังงานที่ มันดังๆอยู่อะนะ คอยดูเราเก็บแล้วซ้ายมือเราก็จะหาย ปั๊บ โอเค เรียบร้อยฮะ ต่อไปเราต้องไปทางไหนต่อนะครับ <laughs> เฮียกูไม่เคยมา กูหลงทางนะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ไม่น่าจะมีการเชื่อมต่อแล้วนะ เรา ทางนี้มีอะไรหลงเหลือหรือเปล่า ไม่น่าจะมีแล้วนะ ไปกันเลย เมื่อกี้เรามาจากทางขวามือนะ แต่ว่าตอนนี้เรา ไปซ้ายมือไม่น่าจะมีทางไปแล้วครับท่านผู้ชม ผมว่า น่าจะเป็นทางตันนะครับผม โอเค มันก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับ ที่อยู่ใต้เนี้ยนะผมว่านะ มันก็อันตรายอยู่แค่หุ่นยนต์ เฮ้ย กูเดินมาทางเดิมเปล่าวะ เฮ้ย กูเข้าทางเดิม <laughs> ชิบหายแล้วหน้ากากก็จะหมด โอเค ยึดขวาไว้ ยึดขวาไว้ โอเค ทางนี้ ทางนี้ <laughs> เกือบหลงมาแล้ว อ๋อ ตรงนี้ เนี่ย ค่าพลังงานนั้นนะยังอยู่ครับ แสดงว่ามันคนละอันกันเหรอ ใช่ครับท่านผู้ชมมันคนละอันกัน อยู่ขอเปลี่ยนหน้ากากกัน เดี๋ยวแม่งหมด นี่มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย แสดงว่า มันต้องอยู่ข้างบนนะฮะ เมื่อกี้เรามาตรงนี้ใช่ไหม ชิมิ ชิมิ โอ้โห มืด มืดหน่อยนะฮะท่านผู้ชมทนเอา ตรงไหนเอ่ย ทางนี้มันก็ทางออกแล้วนี่หว่า แสดงว่ามันต้อง อยู่บริเวณเนี้ยนะ ผมว่านะ ตรงนี้มีทางขึ้นด้วยเหรอ ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เอาแม่งมัน <laughs> คือก็กูหาไม่เจออ่ะ อ๋อ โอ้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 ยังมีตัวกระโดดอยู่อ่ะตรงนี้ อุ้ยเมืองแก๊สนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ใครเป็นคนที่มากำจัดยาฆ่าหญ้าแถวนี้วะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปข้างบนไหมอ่ะ เดี๋ยวค่อยขึ้นละกันนะ ผมอยากวิ่งหาแถวๆนี้มันมีอะไรกันแน่วะ โอ้โห ตรงนี้บริเวณนี้แบบแก๊สแรงมากนะท่านผู้ชม อ้าว หมดแล้วเหรอ หมดเรื่องแก๊สแล้วเหรอ แล้วตรงนี้เราสามารถขึ้นไปได้ไหมอ่ะ ไม่น่าจะได้นะฮะ มันไม่มีทางให้ขึ้นเหรอ ผมอยากจะขึ้นไปข้างบนนู้นมากเลยอะนะ โอเค งั้นเรามาขึ้น บนอันนี้เลยแล้วกัน บนแท่งแก๊สเลยแล้วกันนะ ตรงนี้มันก็ยังแจ้งเตือนแลบอยู่นะฮะ มันน่าจะเป็นแลบอันเดียวกัน ขึ้นไปดูสิโอ้โหหัวฉีดท้องเหลือง โอ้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  stamina หมด เราต้องเติมน้ำก่อนฮะ
Feeling refreshed.
ความสดชื่น ไหนดูซิข้างบนมีอะไรอ่ะ ลืมไปเราไม่มีที่สำหรับโดดมานี่ว่ะ กูตายงั้นอ่ะ เดี๋ยวกูตาย ล่วงไปน่าจะตายเลยนะเนี่ย อ้าว หน้าจอดับ <laughs> เป็นไรวะ ข้างบนนี้มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชม ว้าว ตรงนี้มีภารกิจให้เราทำด้วยฮะ คือต้องใช้ทั้งหมดต้นถั่วงอก2นะครับ เดี๋ยวเราจะมา complete ภารกิจนี้นะครับผม โอเค ถั่วงอกแล้วก็ใบ clover นะครับ มีทางด้านของ ไฟเบอร์ด้วยนะ จะจำก่อนอย่าลืม ทำ เฮ้ย คลิปหายแล้วตกตายไปเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวิ่งมาจากบ้านนะครับ <laughs> เพื่อที่จะมาเก็บกระเป๋าศพ พร้อมกับ เอา ที่อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอที่ complete marker มาด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำภารกิจอันนี้นะ ผมคิดว่าเราน่าจะได้สักประมาณ อุ้ยทำไม stamina ลดจัง ลดเยอะจัง ไม่เอาหน้ากระเป๋ากูอยู่บนยอดไม้เหรอ เฮ้ย เป๋าล่วงมาแล้ว โอ้ยอย่าไปได้กระเป๋ากู เราต้องรีบทำภารกิจฮะ โอเคเราเก็บได้แล้วครับผม ซึ่งภารกิจของเราก็คือไป complete marker นะไปสร้างที่ mark ให้มันสำเร็จนะฮะ ตรงไหนวะทางแก๊สตรงนี้คือทางขึ้นนะครับ เราต้องรีบไปแล้วฮะ ก่อนที่หน้ากากของเราจะหมด เลือดของเราก็เหลือนิดเดียวด้วย โอ้ยไม่ โอ้ยากจัง ขอเดินแบบนี้นะเพื่อความสะดวก เฮ้ย อ้าว กูจะตาย โอเค กูเดินแบบนี้แล้วกัน <laughs> แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย โอเค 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 นี่แหละ ประเด็นสำคัญนะฮะ หน้ากากก็จะหมดแล้วด้วย อาวุธก็จะพังครับผม เราต้องรีบขึ้นไปสร้างนะครับ ไม่งั้นเราจะตายรอบสอง โอ้ my god มันช่างสูงเหลือเกิน แล้วก็คือบนนี้มีแต่แก๊สพิษนะฮะ ยาฆ่าหญ้าทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด <laughs> โอเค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  เรียบร้อยฮะ มาสร้างฮะ โอเค มาร์กไปว่า เอาเป็นแก๊สละกัน โอเค ภารกิจสำเร็จแล้วนะครับผม โอเค เราจะลงไปนะ แล้วก็กลับบ้านไปที่ต้นโอ๊กนะครับ เพื่อรับภารกิจใหม่ให้เราทำนะครับผม โอเค โชคดีที่พี่เอามา แต่ว่าอย่าโดนตัวอะไรตอดเข้าซีเขาล่ะ ถึงขั้นตายนะ ไปฮะ รีบหนีจากตรงนี้ ก่อนที่หน้ากากแล้วก็จะมีตัวอะไรมาฆ่ากู โอเค โอ้ย ข้ออย่างชั่วนะ อุ้ยอุ้ยมีแมงดา <laughs> แมงดามาปะวะ ไม่น่าจะมาแล้วล่ะ โอ้ ยุ่งยากเหลือเกิน บ้านกูอยู่ไหน โอเค บ้านกูอยู่ตรงโน้น โอเคฮะ กูมาถึงบ้านกูละ กูอาจจะรอดตายไปครึ่งทางแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนชุดเกราะก่อนละกัน ผมจะเอา ไอ้พวกนี้ ทิ้งนะครับ เราต้องเปลี่ยนชุดเกราะนะครับ ผมจะใส่เป็นชุดเกราะอันไหนดีนะ เป็นชุดเกราะของอันนี้นะแกน โอเค เอาทิ้งไว้นี่ฮะ แล้วก็ เดี๋ยว เกราะในตัวถ้าเกิดมันพังแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาไปนั้นได้นะ ไปใส่ เราก็วางไว้นี้ก่อนละกัน ค่อยมาซ่อม ตัวนี้จะ delete ยังไงอะ delete Q dispose ไม่ได้อะ อ๋อ ค่อยทิ้งแล้วกันนะครับ อันไหนที่เราต้องเอาไว้มั่งเนี่ย <laughs> เยอะเหลือเกิน อันนี้ไว้แล้วกัน แมงงวงช้าง แมงงวงช้างอยู่ตู้ไหนวะ สแน็ค ไว้ตู้นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยมาจัดทีหลัง อ๋อ นี่ แล้วก็ตูดมด ตูดหมึก เอาไว้ โอ้โห หาที่ไว้ยากมาก ของโคตรเยอะครับ บอกเลยว่าผมขยันฟาร์มนะ อันนี้ไว้ตรงนี้นะฮะ เอาหินด้วย งวงช้าง เดี๋ยวเอาขึ้นไปเอาอาหารก่อนนะฮะ ผมตากไว้เยอะเหมือนกัน นี่ นี่ อันนี้คือตัวที่ผมตากเสร็จแล้วนะฮะ ไปต้นโอ๊กกันเถอะ ต้นโอ๊กนี่ผมรู้สึกว่าผมจะทำ transportation ไว้ด้วยนะ สำหรับใครนะฮะ ไปไหนมาไหนเราก็ต้องขึ้นรถเมล์นะ แต่ว่าผมก็สร้างไว้ด้วยนะแถวเนี้ยนะ สร้างไว้เยอะอยู่นะ นี่ไง เส้นนี้ฮะ เส้นนี้ นี่ไอ้ เกือบชนผึ้งไปแล้วไง คือถ้าเกิดเราชนผึ้งเนี่ยแม่งก็ล่วงเลยนะ <laughs> ล่วงไกลด้วยอ่ะคือสูงมากนะครับผม ว้าวดูนี่สินี่คือบ้านของเรานะแต่ว่าอนาคตเกมมันอาจจะให้เราเนี่ยเข้าไปในบ้านได้นะแต่ว่าตอนนี้มันยังเข้าไม่ได้ เพราะมันปิดประตูได้เอง โอ้โอ อีกไกลไหมเนี่ยใกล้ถึงแล้วฮะ อุ้ยตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วอ่ะคือคบไฟผมก็ไม่ได้เอามาสินะ โอเคโดดตรงนี้ปั๊บ ต้องรีบทำนะฮะ รีบไปรับภารกิจจากไอ้หุ่นกระป๋องโอ้โห ตกมาก็เจ็บนะ <laughs> เจ็บเยอะมากเลย โอ้ยขึ้นไม่ได้สักทีโอ้ย โอเคได้ละ พยายามจะไม่ตกอีก โอเค คือจับ ล่อนเข้าเลยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ฮัลโหลไอ้หุ่นกระป๋องอยู่บ้านหรือเปล่าน่ะ พี่มาหาแล้วไอ้น้อง มีงานใหม่พี่ทำหรือเปล่า โอเคเราได้บัคคลิปมา
Always happy to see a repeat You know,
นี่ใส่ไปเลยเอาไปไอ้เวนไอ้ขาดสมอง
Crazy, huh?
อ่ะฮะ
Is there anything else I can help you with?
โอ้มันบอกอะไรก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรสิ่งที่มันจะช่วยเราได้บ้างนะเราขอถามหางานกัน อ๋อตอนนี้มันให้เราอะไรนะ hunter รอไหมเหรอมัน easy มากเลยอ่ะขอรับงานนะครับผม รับงานเลยและแก่นแล้วก็มาดู
It's good to see if you have any extra raw.
อันนี้กันนะฮะ เพื่อเราได้อะไรใหม่ๆนะจากการ ที่เรามาสร้างบัคคลิปนี้นะ Canteen อัปเกรดก็คืออัปเกรดกระบอกน้ำนั่นแหละ มีอะไรมั่งเนี่ย Leader Beyond Foundation Curve Base เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ แจ๋วเลยครับ 4,000 Advanced Production Building นะครับผม Mushroom Bit เฮ้ยอันนี้คืออะไร หลังคาขนนกครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่า Foundation Production สร้างอะไร Building อะ Advanced เหรอ เจ๋งอยู่นะ โอ้โห อันนี้คือ Fiber Bandage Michill Perforation โอเค เราได้ภารกิจใหม่แล้วฮะ แล้วก็จะมีความรู้ใหม่หรือเปล่า
Friendly have an explanation.
โอเคขี้เกียจคุยกับมันแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำงานต่อไปกันด้วยนะครับ